ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ TERRA Classic นะครับ แล้วก็ Bitcoin XRP เป็นหลักๆก็เหรียญประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเหรียญเสริมตรงไหนอีกก็ เดี๋ยวแจ้งกันอีกทีนะครับ วันนี้ไม่มีข่าวของเหรียญมีมหรือพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่า ข่าวน้อยนะครับ ผมก็เลยรวมข่าวเอาไว้ด้วยกันเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ LUNA 4 นะครับ ดอกประมาณ 5-8% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กระดาน Bitazza นะครับ กระดานไทย ที่ KYC ผ่านเร็วที่สุดนะครับ จากประสบการณ์ที่เคยใช้ ก็สามารถใช้กระดานนี้ได้ก่อนนะครับ พอหอมปากหอมคอในการโอน transaction อะไรพวกนี้นะ เพราะว่าอย่าง อันอื่นนะครับ มัน KYC มันเป็น 3-4 เดือนบางทีก็ 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แนะนำ ให้เป็น กระดาน Bitazza ก่อนก็ได้ มันจะเร็วที่สุดนะครับ เผื่อไปสมัครอะไรอย่างเงี้ยมันช้าหน่อยนะครับ ก็จริงๆก็คือให้สมัครไว้หมดนั่นแหละ นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ เรามาถึงเรื่องของ LUNA 4 ด้วยกันนะครับ LUNA 4 มีข่าวอะไรบ้างนะครับ ข่าวไม่เป็น Official นะครับ แต่มันมีเป็นข้อเสนอคือคนต้องการที่จะ เก็งกำไรใน LUNA Classic นะครับ กับ LUNA 2.0 ทฤษฎีแรกนะครับ คือการ merge นะครับ ระหว่าง LUNA 2.0 กับ LUNA C เข้าด้วยกัน ทั้งตัวของ Market Cap แล้ว ตัวของเหรียญเนี่ยก็อาจจะเพิ่มด้วยนะครับ แต่มันไม่เยอะหรอก มันอุปทานมันมีแค่200ล้านอะนะครับ เนาะ มันมีแค่200ล้านก็เพิ่มเข้าไปก็ไม่เท่าไหร่เองนะครับ กับ LUNA Classic ก็ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่ นะครับ แต่เขาบอกว่าให้บวก Market Cap เข้าไปเพิ่มเลยนะครับ มันก็จะง่าย นะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีที่1 เดี๋ยวเราก็มาวิเคราะห์กัน กับทฤษฎีที่2นะครับ คือทำ LUNA 2.0 ให้เป็นมีมไปเลย นะครับ คือให้เป็นเหมือน LUNA Classic ไปเลยนะครับ มันก็จะทำให้ LUNA Class ไอตัวของ LUNA 2 เนี่ย ราคามันไปแบบเหรียญมีม นะครับ แต่ก็ต้องย้ำแหละว่า ถ้าเป็นการวิเคราะห์ของผมเนี่ย ผมก็บอกเลยนะครับว่ายากนะครับ เพราะอย่างแรกคือถ้าเกิดจะรวมเลยเนี่ย นะครับ เอา Market Cap กับจำนวนเหรียญเข้าไปรวมด้วยกันเนี่ย นะครับ มัน มันจะสร้างความไม่พอใจสำหรับชุมชนหรือเปล่านะครับเพราะว่า Luna 2.0 ตอนนี้ไม่มีค่าอะไร นะครับชุมชนบอกมันตายไปแล้วมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผม ทางวานเนี่ยนะครับหรือว่าทาง ต้นสังกัดเนี่ย ผมว่าเขายังสามารถที่จะเอาไปใช้อะไรในการประกอบกับตัวของการ repeg ได้อีก นะครับ ผมเชื่อตรงนั้นนะครับ ก็อย่างที่สองคือเปลี่ยนให้เป็นเหรียญมีมไปเลยนะครับผมก็ว่ายาก แต่ก็เป็นไปได้ นะครับก็คือเปลี่ยนให้เป็นมีมไปเลยนะครับแต่ว่า ปัญหาคือถ้าเกิดเปลี่ยนให้เป็นมีมไปเลยเนี่ย นะครับมันจะมีผลทำให้ ไอตัวของการชำระหนี้มันยุ่งยาก นะครับเพราะว่าคุณลองคิดดูนะครับอุปทาน นะครับเขาตั้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วเพื่อจะใช้เป็นการชำระหนี้คือพันล้าน นะครับอาจจะพันล้านอะไรก็ได้นะ เขาก็แจ้งไว้ประมาณนั้นนะครับคือให้เป็นเหรียญ AirDrop สำหรับคนที่ถือ Luna มาก่อนแล้วใช่ไหมนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนก็ยากนะครับแล้วมันจะถึงไปปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งคือถ้าไปรวมกับ Luna Classic เนี่ย นะครับแล้วมาแจกแล้วมาใช้หนี้เนี่ย นะครับ เป็นตัวของ Luna C เนี่ยมันก็จะยุ่งยากอีกนะครับต้องมาเปลี่ยนระบบอะไรอย่างนี้ หรือจะคืนเป็น USDT หรือ USDC เลย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ผมก็อยากฟังเหมือนกันว่าถ้าเกิดจะชำระหนี้เป็น USDT หรือ USDC เลย เอาง่ายๆนะครับอย่างเคสของ Mt. Gox นะครับ การชำระคืนเนี่ยเขาก็ชำระคืนให้เป็นตัวของ US ไม่ใช่ US นะครับเป็นเงินเป็นสกุล Bitcoin นะครับหรือ BTC นะครับก็ไม่ได้คืนเป็น USDT ซึ่งตอนแรกเขาก็โหวตว่าเจ้าอย่างนี้ไหม คืนเนี่ยเป็น USDT ไหมอะไรอย่างนี้นะครับแต่คนไม่เอานะครับกลัวมีปัญหาเรื่องของตลาดนะครับโดยภาพรวมอ่ะเพราะว่ากลัวว่า Mt. Gox เนี่ยจะเท Bitcoin มามากเกินไปเพราะตอนนี้ก็เทมามากอยู่แล้วนะเพราะเอามาใช้นี่นะครับเพราะบางคนเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยเขาต้องการขายมาเป็น USDT อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือ USD นะดังนั้น ถ้าให้คำตอบของผมจริงๆผมบอกเลยว่ายากนะครับคือ มันวาง โครงสร้างวันนี้ไว้อยู่แล้ว นะครับสำหรับ Luna 2.0 เพื่อใช้นี่ นะอันนี้ก็ต้องดูด้วยกันว่า มันจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนแจกเนี่ยราคาหนึ่งนะครับแล้วตอน ตอนจะต้องขายออกเนี่ยอีกราคาหนึ่งผมเชื่อว่าเจ้าของไม่ยอมขาดทุนหรอก นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ในสถานะที่โดนอายัดเอาไว้นะครับไม่สามารถที่จะซื้อขายในฝั่งของตลาดของฝั่งอเมริกาได้ แต่ตรงเนี้ย ก็น่าดูเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะแต่ส่วนตัวผมไม่น่าทำอย่างนั้นมันยุ่งยากนะครับเพราะว่ามันก็มีวาฬอยู่สำหรับ Luna 2.0 เพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ เป็นสิ่งที่ชุมชนหรือเมาชอบเท่าไหร่เท่านั้นเอง นะครับซึ่งส่วนตัวผมแล้วอ่ะผมว่า 2.0 ยังไงเนี่ย เขาก็จะเอาขึ้นไปนะครับ ตามสภาพ นะครับก็อาจจะ เอาเรื่องของการ repeg เนี่ยมาเป็นแบรนด์หรือโลโก้ก็ได้ นะครับคือใช้ตัวนี้เป็น สินทรัพย์คงคลังเลยนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับ LFG หรือ Luna Foundation Guard อีกนะครับถ้าเกิด เอาไอ้ Luna 2.0 ที่เขาถือไว้เยอะที่สุดน่ะในพอร์ตนะครับของการลงทุน พอร์ตการเก็บไอ้ safe money ของเขาอะนะครับหรือการลงทุนของเขาเนี่ย Luna มัน 2.0 มันเยอะสุด นะครับฉะนั้นมันก็จะวุ่นวายแน่นอน นะก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับโอเคครับใครสนใจสำหรับ ในการซื้อเหรียญต้นน้ำนะครับ DMTC นะครับหรือ Diamond the Cat ก็ถ้าเกิดสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ซื้อได้ Bird Eye กับ Raydium ซื้อไม่เป็นนะครับเข้ามาคุยกันที่กลุ่ม OKX กับกลุ่ม DMTC นะครับผมก็ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญมีมนะครับเล่นพอหอมปากหอมคอเข้าไปถามรายละเอียดต่อมานะครับเป็นข่าวของ XRP นะครับ ข่าวแรกนะครับไม่มีอะไรเป็นแค่การวิเคราะห์นะครับว่า SEC เนี่ยจะสามารถบังคับให้ ตัวของ Ripple เนี่ยจ่ายค่าปรับประมาณ 2,000 ล้านได้หรือเปล่านะครับซึ่งคนที่วิเคราะห์เนี่ยก็เป็นทนายด้วยนะครับ ทนายของ อันนี้เป็นทนายของ Ripple นะครับ เขาก็ พูดในวันพฤหัสบดีประกาศอำนาจเสริมนะครับว่าบทลงโทษ ที่เสนอโดยกลต.นั้นเป็นการลงโทษที่มากเกินไปนะครับนอกจากนี้พวกเขาได้ดำเนินการเปรียบเทียบข้อตกลงเรื่องของ Terraform Lab กับ XRP นะครับว่า คนละเคสกันนะเพราะว่า Terraform Lab เขาโดนฉ้อโกงอันนี้ ไม่ได้โดนเรื่องของการฉ้อโกงนะครับโดนเรื่องของ การให้บริการ ODL นะครับคือให้บริการกับ นักลงทุนสถาบันน่ะอันนี้ถือว่าเป็นหลักทรัพย์นะครับเพราะว่าตัวของ XRP ยังไม่ได้ qualify ว่าตัวนี้ เป็นสกุลเงินนะครับ คล้ายๆกับ Bitcoin กับ Ethereum หรือเป็นหลักทรัพย์อะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้น XRP เนี่ยไม่สามารถจะให้บริการสำหรับนักลงทุนสถาบันได้นะครับ หรือสถาบันทางการเงินได้ ก็ ประมาณนี้นะครับ ที่เป็นหัวข้อใหญ่ๆนะครับ ถ้าอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ คุณอลิสาตอเรสนะครับ หรือคุณอลิซาตอเรสก็บอกอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ว่า มัน โดยปกติทั่วไปไม่ได้เป็นการละเมิดเกี่ยวกับหลักทรัพย์นะครับ แค่เกี่ยวกับเรื่องของการบริการของภาคลงทุนสถาบันที่ยังไม่ได้ประกาศชัดเจนว่า XRP ควรจะเป็นอะไรนะครับ ซึ่งสิ่งนี้แหละก่อนที่ XRP ชนะเนี่ย เขาพยายามที่จะจบ คดีตรงนี้นะครับ โดยการที่เขาประกาศว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นเงินสกุล อีกสกุลหนึ่งรองจาก Bitcoin อีกกับ Ethereum ให้ได้ หรือเป็นหลักทรัพย์นะครับ ก็ หรือเป็นสินทรัพย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเหตุที่ทำให้ ตลาดเนี่ยเกิดความปั่นป่วนเนาะนะครับ แล้วก็ XRP ก็เกิดความปั่นป่วน คือไม่ได้ขึ้นสักทีนะครับ ซึ่ง ตอนนี้คือต้องรอ Bitcoin แล้วนะครับ ว่า Bitcoin จะออกมาเป็นยังไง นะครับ เราก็ในวันนี้ Bitcoin ก็มีแรงเทขายเนาะอยู่ที่ประมาณ 66,000 ถึง 65,000 นะครับ ก็ถ้าให้ผมบอกแนวโน้มเนี่ยนะครับ ระยะสั้นเนี่ยมีสิทธิ์เหมือนกันที่จะขึ้นไปถึง 67,000 68,000 นะครับ หรือ 69,000 ก็ได้ นะครับ แต่ว่าวันนี้ดูจากแรงเทขายเนี่ย ไม่น่าจะไหวนะ แต่ก็มีแรงซื้อที่พยายาม support ตัวของราคา Bitcoin ไม่ให้ร่วงไปกว่านี้ พอสมควรเหมือนกัน แต่มันไม่มีแรงซื้อจริงๆนะครับ ฉะนั้น เมื่อถ้าเกิดไม่มีแรงซื้ออย่างนี้มันต้องราคาแบบ ร่วงลงไป พอสมควรนะครับ เพื่อจะทำให้เกิดการ ช้อนซื้อสำหรับคนหลายกลุ่มได้ นะครับ ไม่ใช่กลุ่มแค่สถาบันอย่างเดียวเนาะ สถาบันเขามี backup เรื่องของการพิมพ์เงินอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เขาสามารถที่จะมี ลูกเล่นอะไรเกี่ยวกับการเงินได้เยอะนะครับ เขาจะได้เงินมาก็คือ อยู่ในมือของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่มันไม่มีใครจะซื้อ เขาคงไม่อยากที่จะ ซื้อขึ้นไปเพื่อจะติดดอยหรอกนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ นักลงทุนสถาบันต้องรอคือ เรื่องของการพิมพ์เงินนะครับ อีเวนต์ของการพิมพ์เงินแจกให้กับประชาชน โอเคนะครับ มาอีกข่าวด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เหมือนกัน ซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยผมขอข้ามไป คุณที่ชื่อว่า แบริกนะครับ ผู้สนับสนุน XRP นะครับ เขาก็บอกว่าราคาเนี่ยของ XRP ไม่ได้ขยับตั้งแต่ปี 2017 แล้ว นะครับ อ่ะนะครับ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของราคาแล้วกัน นะครับ อย่าง ในปี 2017 เนี่ย ราคาอยู่ที่ 0.02 ตัว 6,000 นะครับ ตอนที่มันลงจาก 50 ดอลลาร์ลงมานะครับ แล้วก็ XRP 3 ดอลลาร์นะครับ ในปี 2018 เนาะ อัน 2017 นี่เพิ่งตั้งไข่หรืออะไรใหม่ๆเลยเนาะนะครับ แต่ 2017 2018 เนี่ยก็ไปถึง 50 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าลงมาโดยเฉลี่ยคือ 3 ดอลลาร์ตอนที่มันหยุดไปแล้วนะครับ 2021 อยู่ที่ 1.65 ดอลลาร์นะครับ ไปโดนคดีก่อนนะครับ แล้วก็ XRP ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 0.49 นะครับ โดยประมาณ อันนี้ก็คือ Barry หรือ Barry C นะครับ ในวันที่ 15 มิถุนายนปี 2024 ก็พูดไว้ใน X นะครับ ฉะนั้นสำหรับปีนี้เรามาดูกันนะครับว่า XRP ถ้าถึงจังหวะมาแล้วราคาจะไปเท่าไหร่มาต่อนะครับ ก็คือเหรียญ Avalanche นะครับ หรือเหรียญ Avax นะครับผมชอบเรียกศัพท์กันนะ ก็คือเครือข่ายของ Avalanche นะ ก็มีธุรกรรมที่เกี่ยวกับ AVA นะครับ แบบออนไลน์ครั้งแรกของSecurities นะครับ ตัวนี้ก็ตลาดมีการควบคุมในสเปนนะครับ ก็จะเริ่มใช้ในฝั่งของสเปนก่อน อันนี้ก็เป็น Securities ยุโรปนะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้นะว่า AVA เนี่ยจะเอาไปผูกกับอะไรนะครับ เป็นสินทรัพย์โลกเสมือน นะครับ ในโลกของวัตถุไม่รู้ว่าจะเอาไปผนวกกับอะไรนะครับ แต่ว่ามีโปรเจกต์กับ Security Europe Brokerage นะครับ and Market นะ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ตัวของ Avalanche เนี่ยเขาเก่งเรื่อง DApp อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวของความโปร่งใสของบล็อกเชน แต่ไอตัวของบล็อกเชนเนี่ย Avalanche ไม่น่าจะเก่งที่สุดนะครับ น่าจะเป็นพวกตัวของพวก VET อะไรอย่างเงี้ยนะครับ VET ที่เกี่ยวกับตัวของบล็อกเชน แต่ว่าเขายังไม่เอามาใช้นะครับเนาะก็อาจจะใช้ตัวของเว็บ3นะครับ พวก DApp อะไรพวกนี้ Avax เขาจะเก่งนะครับ เขาก็สร้างธุรกรรมหรือว่าบล็อกเชนให้มันมีความโปร่งใสมากขึ้น ก็ไม่มีอะไรมากคราวนี้นะครับ ตัวของ Avalanche ก็โพสต์วันที่ 14 มิถุนายน ปี 2024 นะครับ นี่ X นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญที่ชื่อว่า VET นะครับ หรือเครือข่ายของ VeChain นะครับ เขาก็เปิดตัวเครือข่ายทดสอบนะครับ เรียกว่า V Better DAO V Better DAO ก็คือตัวของดาวนั่นแหละนะครับ คือการสร้างความเป็นประชาธิปไตยนะครับ ให้กับตัวของ ของ ตัวของเหรียญนะครับ แล้วก็เครือข่ายนะ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่อันเนี้ยนะครับ V Better Down เนี่ยก็จะระดมทุนใน NFT ด้วยนะครับ ใครซื้อ NFT มากที่สุดจำนวนชิ้นที่ตามที่เขากำหนดก็จะสามารถเป็นผู้ถือหุ้นในตัวของ VeChain ได้นะครับ อันนี้ก็เขาเตรียมตัวเรื่องของ X2 Earn ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์เรื่องของเว็บ 3 ของ VeChain นะครับ ดังนั้น การเปิดตัว V Better Down นะครับ ก็ จะมีแอปพลิเคชันที่แข็งแกร่งด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการโหวตการลงคะแนนอะไรอย่างเงี้ยเป็นฟีเจอร์นะครับ ที่จะเกิดขึ้น เปิดตัวในวันที่ 28 มิถุนายน ปี 2024 นะครับ เขาก็แจ้งเอาไว้แล้วว่า VeChain ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ต่อมานะครับ เป็นข่าวของเหรียญ WIF นะครับ หรือ Dog Wif Hat นะ ไมโนวาแกสนะครับ CEO ของ Digital Galaxy หรือ Galaxy Digital เนี่ยนะครับก็และบุคคลสำคัญในการลงทุนด้านคริปโต แล้วก็เป็นคนสนับสนุนตัวของ LUNA TERRA ด้วยนะครับ ระบุว่าเขาต้องการสินค้าซึ่งเกี่ยวกับโทเค็นที่มีตัวของ Dog Wif Hat หรือ WIF นะครับ ในการที่เป็นหนึ่งตัวในการชำระเงินนะครับ ผมก็เชื่อว่าไม้เนี่ยน่าจะถือตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเป็นการกาวเนาะเพราะเนื่องจากว่า Dog Wif Hat ตอนนี้ราคามันเหลือ 2.53 นะครับ ย่อลงค่อนข้างมากนะครับ การซื้อขายก็เหลือประมาณ 250 ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็ เป็นการโพสต์จาก Mike Novogratz นะครับ วันที่ 15 มิถุนายน ปี 2024 ใน X ต่อมานะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์จากคุณคริปโตเบนจามินโคเวนน่าจะเป็นนามแฝงเนาะนะครับ หรือนามปากกานะครับ นักวิเคราะห์ของคริปโตก็อัปเดตในวิดีโอคลิปนะ มีผู้ชมประมาณ 802,000 รายการนะครับ 2,000 คนนะครับ 2,000 ราย นะ ดังนั้นโคเว่นเนี่ยเขาก็พูดเอาไว้นะครับว่า Bitcoin ไม่มีปัญหาหรอกนะ ในการที่จะเป็น Bitcoin season นะครับ แต่ Altcoin season เนี่ย หรือ Ethereum season เขาบอกลำบากนะครับ สิ่งที่เขาบอกทำไมนะครับ ซึ่ง เขากำลังจะบอกว่านะครับ ถ้าจะเกิด Altcoin season ได้เนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือว่าทาง Federal Reserve จะต้องมีการลดอัตราดอกเบี้ยเท่านั้น นะครับ ไม่งั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีหนึ่งที่เขาสนับสนุนไว้ ซึ่งผม ส่วนตัวมุมมองผมก็มองแบบเดียวกันนะครับ คือยังไงก็คือต้องลดนะครับ แล้วกว่าจะมี Spot Ethereum ETF ได้อะ อย่างที่คุณแกรี่พูดส่งเอาไว้ในสภาคองเกรส ถ้าเกิดจะผ่านจริงๆอ่ะ คือทาง ตัวของ Federal Reserve ยังไงก็ถึงต้องมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ไม่งั้นคุณแกรี่จะไม่ยอมให้ตัวของ Ethereum Spot ETF เนี่ยผ่านนะครับ ต่อด้วยเรื่องของ Mt. Gox นะครับ ตอนนี้ คนกลัวเรื่องของ Bitcoin จะรับภาระในเรื่องของ ภาระหนักของแผนการชำระหนี้นะครับของ Mt. Gox หรือไม่นะ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์โดยมี โพสต์รับเชิญนะครับจากคุณนิเชลแชตตี้นะครับผู้ร่วมก่อตั้งและประธานของเชอร์แดมนะครับก็ฉะนั้นการพักตัวของ Mt. Gox เนี่ย ก็อาจจะไม่สิ้นสุดนะครับ แต่โทเค็นจำนวนหนึ่งที่ถูกย้ายออกจากกระเป๋า ได้ดึงดูดความสนใจของตลาดสันนิษฐานว่าจำนวนประมาณ 137,890 BTC มูลค่าประมาณ 9.4 พันล้านดอลลาร์ ถูกส่งไปยังกระเป๋าเงินของเจ้าหนี้นะครับ และสิ่งนี้รับประกันว่าจะได้รับคำตอบหลากหลายนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งส่วนใหญ่มีความกังวลเกี่ยวกับแรงกดดันในการขายเพิ่มขึ้นนะครับ และราคาของ Bitcoin ที่จะลดลงมานะครับ เพราะว่ามันถูกแฮกตั้งแต่ปี 2014 สูญเสียมากกว่า 850,000 BTC นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะนะ ในปัจจุบันนะ แต่ในสมัยปี 2014 คงจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่า บิตคอยน์ยังราคาแค่ไม่เท่าไหร่เองนะตอนนั้นนะครับ ก็คนกลัวว่า Mt. Gox เนี่ย นะครับ คืน BTC ไปแล้วเจ้าจะเทขายนะครับ ส่วนตัวผมเขาเก็บมาตั้งแต่ปี 2014 นะ น่าจะขายไปบางส่วนแหละ คงไม่ขายหมดนะครับ แบบเทหมดหน้าตัก มากกว่านะครับ ฉะนั้นราคาถามว่ามีลดไหม ก็เป็นไปได้ว่าจะมีลดบ้างนะครับ แต่ไม่ได้เยอะ โอเคต่อมานะครับ ก็เป็นคำประกาศของ Donal Trump นะครับ Donal Trump เนี่ยก็พูดว่าฉันจะยุติสงครามกับคริปโตของโจ Biden นะครับ และรับรองว่าอนาคตของคริปโต และอนาคตของบิตคอยน์จะเกิดขึ้นในอเมริกา เราจะเก็บมันไว้ที่นี่ และส่วนใหญ่จะทำที่นี่เป็นในฟลอริดานะครับ จะทำที่นี่ในฟลอริดานะ แล้วก็ทรัมป์กล่าวนะครับ ระหว่าง ปราศัยพิเศษใน เวสต์ปาล์มบีชนะครับ รัฐฟลอริดา งานนี้จัดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ เป็นวันที่ Donal Trump อายุ 78 ปีนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ Biden ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เนาะ แต่ Biden ก็มีข่าวนะครับ ออกมาเหมือนกันว่าจะประชุม นะครับ เป็นการประชุมใหญ่ของผู้นำในฝั่งของสหรัฐอเมริกาจะพูดถึงเรื่องคริปโตด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะ แต่ผมคิดว่า น่าจะดีนะครับ ซึ่งวันพุธเนี่ย จะมีตัวเลขนะ ผมจำตัวเลขว่าCPI หรือเปล่านะ หรือ PPI อะไรอย่างเงี้ยนะ เหลือตัวเลขสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ของประมาณปลายปีเนี้ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าออกมาจะหมู่หรือจะจ่านะ ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของ Biden นะครับอันนี้ก็จะมีรายละเอียดนะจากคุณโลคันนานะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นตัวแทนของเขตรัฐสภาที่17นะครับในรัฐแคลิฟอร์เนีย ก็เตรียม เป็นเจ้าภาพการประชุมโต๊ะกลมนะครับของ Bitcoin และบล็อกเชนในกรุงวอชิงตันดีซีนะครับในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งอีเมลส่วนตัวได้ส่งโดยสำนักงานของ คันนานะครับซึ่งเห็นได้จากนิตยสารของ Bitcoin นั่นเอง สำนักงานของคันนากล่าวถึงการประชุมนะครับกำลังจะมีขึ้นเป็นการประชุมที่สำคัญที่สุดระหว่างผู้กำหนดนโยบาย ผู้นำด้านนวัตกรรม ในด้านบล็อกเชนจนถึงปัจจุบันนะครับฉะนั้นการประชุมโต๊ะกลมเนี่ยก็คาดว่าจะมีเจ้าหน้าที่จากฝ่ายบริหารนะครับของ Biden และก็สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาพร้อมด้วยมาร์คคูบานนักธุรกิจชาวอเมริกันนะครับตามอีเมลที่ระบุเอาไว้นะฉะนั้นวัตถุประสงค์หลักเนี่ยคือการประชุมครั้งนี้คือการวางกลยุทธ์ในการรักษานวัตกรรมของ Bitcoin และบล็อกเชนในสหรัฐอเมริกานะครับฉะนั้น ตอนนี้นะครับคนก็ เริ่มแล้วนะครับในเรื่องของ นวัตกรรมของ Bitcoin นะครับหนึ่งในนั้นคือ Lightning Network นะครับที่ผมพูด บ่อยมากที่สุดนะครับในช่วงของ ที่ราคา Bitcoin ลง 69,000 หรือตอนช่วง FOMC ใหม่ๆนะครับ FOMC ครั้งที่แล้วนะครับที่มีการประกาศผ่านไปว่ามีการลดอัตราดอกเบี้ยประมาณ1ครั้งใช่ไหมนะครับหลังจากนั้นก็มีข่าวของ Bitcoin นะครับเราก็ผมก็ทำโจทย์ว่าอะไรเนี่ยจะทำให้ราคาของ Bitcoin ขึ้นไปหนึ่งในนั้นคือเว็บ3นะครับ เราก็ Layer 2เนาะแล้วก็ ZK Rollup นะครับแล้วก็ตัวของLightning Network นะครับตรงเนี้ยเขาก็มีการพูดข่าวนะครับว่า Lightning Network เนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะว่าเขาต้องพัฒนานวัตกรรมของคริปโตของเขาไปด้วย นะครับ ซึ่งการชำระเงินของ Bitcoin Lightning นะครับ ก็สำหรับการบริจาคแคมเปญตรงนี้นะครับเป็นนวัตกรรมที่จะเกิดขึ้นนะก็ลองติดตามดูเอาละกันนะครับผมก็คิดว่า Lightning Network เนี่ย น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้ราคา Bitcoin ไปแต่การวางกฎระเบียบนะครับ ผมว่าตรงเนี้ย จะเป็นผลดีต่อเหรียญ XRP กับตัวของ LUNA ด้วยโดยตรงนะครับก็จะเป็นการวางระเบียบพวกเหรียญ Altcoin ด้วยนะครับหรืออุตสาหกรรมของคริปโตนะครับเพราะว่า ตัวนี้ก็จะช่วยนะครับในความชัดเจนนะครับ เพราะว่า มันจะมีอีกองค์กรหนึ่งจาก SEC เนี่ยคือ CFTC นะครับ องค์กรนี้นะครับจะทำหน้าที่คล้ายกับ SEC นะครับก็ถ่วงดุลอำนาจกันอยู่นะครับดังนั้น CFTC เนี่ยก็จะเป็น ผู้ออกกฎ นะครับระเบียบต่างๆนะครับคือหมายความว่าร่างกฎระเบียบเกี่ยวกับ เหรียญทั้ง stablecoin แล้วก็ประเภทของเหรียญอะไรต่างๆนะครับก็จะเกิดขึ้นฉะนั้น XRP ก็จะโดนปลดล็อกแน่นะครับฉะนั้นช่วงนี้อดทนกันหน่อยละกันนะครับสำหรับตัวของตลาดนะครับน่าจะซึมลงนะครับถามว่ามีแนวโน้มขึ้นไหมมีนะครับแต่ผมก็คิดว่า มันก็มีแนวโน้ม ลงเนี่ยเยอะกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรงช้อนเท่าไหร่นะครับดังนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับท่านใดสนใจในการ เรียน เหรียญต้นน้ำนะครับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็เป็นหลักสูตรที่ช่วยในการลงทุนเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนนะครับไปเรียนตอนตลาดกระทิง มันก็ ลำบากสักนิดหน่อยนะครับคือเก็บช้าไปแล้วนะช่วงนี้แอลคอยถ้าเกิดลงถูกๆก็สามารถที่จะเก็บได้นะครับข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเราก็ ฝากนะครับเราก็มีกลุ่มทั้ง LUNA XRP แล้วก็ Bitcoin นะครับหรือ BRC 20แล้วก็ Mission New Moon VIP นะครับและสำหรับวันนี้นะผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับเราก็หวังว่า ทุกๆคนนะครับจะ go to the moon นะครับ นะครับโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านด้วยและสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Bitcoin XRP แล้วก็ LUNA นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้